皆さんこんにちは Sensei Gokko チャンネルへようこそ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sensei Gokko หรือการเล่นเป็นคุณครูนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาสอนอะไร แต่ว่าเราอะทำคลิปสัมภาษณ์คนที่ทำงานด้านภาษาญี่ปุ่นขึ้นมาค่ะ เผื่อว่าจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ หรือว่าคนที่กำลังลังเลว่าจะเรียนภาษาญี่ปุ่นดีหรือไม่เรียนดี มันมีอาชีพอะไรบ้างที่เรียนจบไปแล้ว สามารถนำไปใช้ได้ อาชีพนั้นๆมีความสนุกหรือมีอุปสรรคยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพัชราบุญเกียรตินะคะ ชื่อเล่นชื่อฝ้ายค่ะ อายุ 27 ปีค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะ เอกบริหารธุรกิจภาษาญี่ปุ่นค่ะ อาชีพนะคะทำงานเป็น Japanese Guest Relation Officer ที่โรงแรม Bangkok Marriott Hotel สุขุมวิทค่ะ งานหลักๆก็คือดูแล VIP นะคะที่เป็นคนญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบพวกแฟชั่นนะคะ ชอบการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ ชอบทานอาหารญี่ปุ่น แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราพูดได้เนี่ยเราก็จะได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นในการไปท่องเที่ยวหรือว่าสื่อสารได้ค่ะ น่าจะเป็นตัวคันจิ เพราะว่าฝ้ายเนี่ยเป็นคนที่จำคันจิไม่ค่อยได้เลยนะคะ ต้องอาศัยการแบบฝึกเขียนบ่อยๆ เห็นบ่อยๆนะคะ ถ้าตัวไหนไม่ได้ใช้เนี่ยก็จะลืมนะคะ ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ยากเกินความสามารถถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆฝ้ายว่ามันก็จำได้ หลักๆก็คือดูแลลูกค้า VIP นะคะที่มาจากประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าโรงแรม Marriott Hotel สุขุมวิทเนี่ยจะค่อนข้างรับลูกค้าที่เป็นชาวญี่ปุ่นเยอะนะคะ ประมาณ 80% นะคะ ซึ่งเราก็จะมี record ของลูกค้าที่เป็น VIP ซึ่งคนที่เป็นระดับ VIP เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมาในระดับของประธานรองประธานนะคะ จากบริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น หน้าที่ของฝ้ายก็คือก่อนที่ลูกค้าจะมาในแต่ละวันเนี่ยฝ้ายก็ต้องเช็คก่อนว่าวันนี้มี VIP คนไหนบ้าง ลูกค้า VIP ท่านนี้ preference ของเขามีอะไรบ้าง ชอบอะไรบ้าง คนนี้ต้องอ่านหนังสือพิมพ์ยี่ห้อนี้ณเวลานี้ทุกวันนะคะ ลูกค้าท่านนี้ต้องเสิร์ฟกาแฟ อะไรแบบใส่น้ำแข็งใส่น้ำตาลอะไรประมาณเท่าไหร่ หรือว่าลูกค้าท่านนี้ต้องนอนแบบนอนฟูกต้องเป็นแบบ pillow foam อะไรแบบนี้ค่ะ ลูกค้าท่านนี้แพ้หมอนขนเป็ด ลูกค้าท่านนี้จะต้อง deep clean แบบห้องต้องเงียบต้องมืดอะไรแบบนี้ค่ะ หลักๆก็คือดูแล เวลาท่านมาแล้วก็ทำการต้อนรับนะคะเช็คอิน เตรียมเอกสารนะคะสำหรับมาถึงปุ๊บก็คือไม่ต้องมารออะไรเราก็มี record ทุกอย่างแล้วให้ท่าน sign นะคะเช็คอินอย่างเดียว แล้วก็ส่งท่านขึ้นห้องนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะหน้าที่ของฝ้าย ในงานโรงแรมเนี่ยภาษาสุภาพเนี่ยค่ะจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากฝ้ายก็จะสอน3คำง่ายๆนะคะที่ฝ้ายใช้บ่อยนะคะก็คือโชโชโอมาจิคุดาไซโชโชโอมาจิคุดาไซแปลว่ากรุณารอสักครู่นะคะเป็นรูปสุภาพนะคะอันที่2ก็โคจิระนิไซโยโอเนไกตาชิมัสโคจิระนิไซโยโอเนไกตาชิมัสก็คือกรุณาเซ็นตรงนี้ให้หน่อยนะคะอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าเราต้องให้ลูกค้านะคะเซ็น credit card สำหรับการ deposit นะคะแล้วก็อันสุดท้ายเอาเป็น 大変お待たせいたしました大変お待たせいたしましたอันนี้แปลว่าต้องขออภัยที่ทำให้ต้องรอนะคะเพราะว่าจะมีบางช่วงที่เราเนี่ยต้องเอาพาสปอร์ตนะคะไปทำการสแกนหรือว่าเป็นการหาข้อมูลลูกค้าอะไรแบบนี้ค่ะก็เราต้องใช้รูปสุภาพซึ่งสามประโยคนี้เป็นสามประโยคที่เป็นภาษาสุภาพที่ฝ้ายใช้บ่อยที่สุดนะคะ ฝ้ายยังเชื่อเสมอว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยยังเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะสำหรับการทำงานมันสามารถอัพในเรื่องของเงินเดือนฐานเงินเดือนที่เรามีมากกว่านะคะคือฝ้ายว่าภาษาเนี่ยมันเปิดโลกมันทำให้เราได้เจอวัฒนธรรมใหม่ๆนะคะจะให้สัมผัสได้เลยว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยน่ารักมากนะคะในเรื่องของการทำงานพอเราพูดได้เนี่ยเราก็จะรู้สึกดีนะคะรู้สึกว่าเราได้ช่วยเหลือเขาก็อยากให้ทุกๆคนนะคะตั้งใจนะคะเรียนนะคะไม่มีอะไรยากเราเชื่อว่าคนที่แบบมาเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เตรียมใจแล้วมีความชอบในระดับหนึ่งแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นในการทำงานแล้วก็มีความสุขกับมันนะคะบ๊ายบายさよなら
สวัสดีค่ะพี่ชื่อโบนะคะตอนนี้ทำงานเป็นไกด์นำเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ต้องบอกว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเป็นมีความสนใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะว่าชอบดูอนิเมะนะคะมังงะแล้วก็ชอบฟังเพลงญี่ปุ่นด้วยค่ะก็เลยเป็นแรงจูงใจค่อนข้างดีเลยเพราะว่าเราอยากรู้ความหมายของเขานะคะก็เลยเลือกที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ยากที่สุดก็น่าจะเป็นคันจินะคะเพราะว่าคันตัวคันจิหนึ่งคำเนี่ยมันบางทีเนี่ยมันอ่านได้สองทางนะคะอ่านได้สองอย่างแล้วก็มันก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไปเลยนะคะก็สำหรับพี่รู้สึกยากมากนะคะยากขนาดไหนยากขนาดที่ว่าได้ F คันจิวิชาคันจิตอนสมัยมหาลัยนั่นเองนะคะรู้สึกแย่มากแล้วก็เป็นตราบาปในชีวิตจนถึงปัจจุบันนี้ ตอนนี้นะคะที่พี่ทำก็เป็นไกด์นำเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะโดยการที่นำคนไทยนะคะนำนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็จะคอยแนะนำค่ะวิธีการใช้ชีวิตนะคะวิธีการกินวัฒนธรรมนะคะเล่าเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นคร่าวๆว่าเขาเป็นอยู่กันยังไงนะคะแล้วก็ใช้วิถีชีวิตกันยังไงนั่นเองนะคะ ว่าได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นมากน้อยแค่ไหนนะคะต้องบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยใช้ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะเพราะว่างานของพี่เนี่ยนอกจากแนะนำนักท่องเที่ยวไทยแล้วนะคะพี่ก็ต้องมีการประสานงานค่ะกับคนขับรถนะคะร้านอาหารแล้วก็พวกโรงแรมต่างๆนะคะที่เนี่ยก็เป็นพนักงานคนญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะคะเรียกได้ว่าใช้ทุกวันเลยนะคะใช้ทุกวันเลย ก็คำแรกนะคะก็จะเป็น โอเนไงชิมัสโอเนไงชิมัสคำนี้มันเป็นคำง่ายๆนะคะแต่มันลึกซึ้งมากนะคะเวลาพูดเนี่ยเราต้องการใส่สำเนียงใส่ความรู้สึกเข้าไปนะคะเวลาที่เราเอารถไปจอดตรงลานจอดรถเนี่ยบางทีสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันไกลกันเราก็จะบอกว่าขอคนขับรถนะคะแบบช่วยขับไปใกล้ๆหน่อยได้ไหมให้แบบให้ลูกทัวร์เราลงตรงนี้ได้ไหมขอแบบขอร้องเขาโอเนไงชิมัสโอเนไงชิมัสนะคะต่อมานะคะประโยคต่อไปก็คือโอสกาเรซามะนะคะโอสกาเรซามะโอสกาเรซามะนะคะเป็นรูปประมาณว่าทำงานแล้วนะคะเราหลังจากที่เราทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะคะโบก็จะคุยกับคนขับรถนะคะว่าโอสกาเรซามะนะคะก็คือวันนี้เหนื่อยหน่อยนะนะคะเหมือนเป็นเหมือนมารยาทนะคะแล้วก็เป็นธรรมเนียมเนาะที่เราจะพูดกันนะคะแล้วก็หรือแม้เวลากระทั่งเนี่ยเวลาเราไปเช็คอินจากโรงแรมเราแจกคีย์การ์ดนู่นนี่นั่นให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะคะเราก็จะบอกพนักงานที่ front นะคะว่าโอสกาเรซามะนะคะก็เขาก็จะโอสกาเรซามะกลับมานะคะนี่ก็เป็นอีกประโยคนึงค่ะที่ใช้บ่อยๆนะคะ น้องหนีไป ใครที่ลงหลุมพรางมาแล้วนะคะอยากจะบอกตอนแรกๆมันเรียนง่ายมากเลยนู่นนี่นั่นนะคะแต่จากใจจริงนะคะน้องคะหนีไปค่ะภาษาญี่ปุ่นมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะคะแต่ว่าตรงนี้เขาบอกว่าให้ฝากข้อความนะคะ เพื่อให้น้องที่สนใจหรือให้กำลังใจคนที่เรียนอยู่นะคะก็จะบอกน้องนะคะว่าสู้ๆนะคะพี่เป็นกำลังใจให้นะเพราะว่าตอนสมัยเรียนเนี่ยพี่เนี่ยต้องบอกเลยเป็นคนที่เรียนไม่เก่งนะคะแล้วก็เวลามีสอบประจำบททุกวิชาทุกบทเนี่ยก็จะเรียกว่าไงตกทุกครั้งนะคะเรียกเลยว่าตกทุกครั้งเลยนะคะไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เก่งเลยนะคะแต่ว่าใช้ว่าเอาความพยายามของเราเนี่ยพี่เป็นคนที่ไม่มีพรสวรรค์แต่ว่ามีพรแสวงนะคะฉะนั้นก็อยากจะบอกน้องๆว่าอย่าท้อนะคะเวลาที่เราเรียนหรือว่าสอบตกอะไรนู่นนี่นั่นนะคะทุกคะแนนเนี่ยไม่เป็นไรนะคะเราพลาดแล้วเราตั้งต้นใหม่ได้ขอให้ว่าอย่าท้อเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจสู้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ เอริฮาดะนะคะ หรือชื่อเล่นว่าเอริค่ะ เคยเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบิน Japan Airlines ค่ะ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับร้านเช่าชุดแฟนซีที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เหตุผลที่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ อย่างแรกก็คือเป็นภาษาที่ใกล้ตัวค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ ก็เลยอยากเรียนเพื่อสื่อสารกับคนในครอบครัวค่ะ อย่างที่สองก็คือตอนที่เลือกเรียนภาษาญี่ปุ่นในตอนนั้น อุตสาหกรรมของญี่ปุ่นเข้ามาในประเทศไทยค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวเองในการเลือกอาชีพในอนาคตค่ะ ไวยากรณ์หรือบุมโปค่ะ เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ flexible เหมือนภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยค่ะ ดังนั้นเวลาใช้ภาษาญี่ปุ่นเราต้องใช้ให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ค่ะ อย่างที่สองก็คือคันจินะคะ หรือตัวอักษรภาษาจีนค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ใช้นานๆ เราก็อาจจะลืมวิธีการเขียนหรือวิธีการอ่านได้ค่ะ ดังนั้นเราต้องฝึกกันบ่อยๆนะคะ หน้าที่ของการงานนะคะ ขอโฟกัสตอนที่เป็นลูกเรือเลยแล้วกันนะคะ การที่เป็นลูกเรือนั้นสิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงก็คือความปลอดภัยของผู้โดยสารค่ะ ดังนั้นความรู้ด้าน safety เราต้องเป๊ะค่ะ รองลงมาก็คืองานบริการค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าประเทศญี่ปุ่นให้ความสำคัญเกี่ยวกับงานบริการเป็นอย่างมากค่ะ เริ่มตั้งแต่ผู้โดยสาร boarding นะคะ ทักทายผู้โดยสาร ช่วยเหลือผู้โดยสารในการหาที่นั่ง ผู้โดยสารที่มาเด็กเล็กเราต้องให้คำแนะนำค่ะ แล้วก็ผู้โดยสารที่ทาน special meal หรือว่าอาหารพิเศษค่ะ เพราะบางท่านเป็นมังสวิรัติหรือบางท่านแพ้อาหารบางชนิดค่ะ ดังนั้นเราต้องมีการ confirm ให้คำแนะนำกับผู้โดยสารที่อยู่บนเครื่องค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ให้บริการเสิร์ฟเครื่องดื่มอาหารต่างๆ ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มค่ะ หลักๆก็จะประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วมีรายละเอียดยิบย่อยมากๆค่ะ ตั้งแต่ briefing ก่อนที่จะขึ้นเครื่องมีการ pre-flight check อีกเยอะเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ briefing การบริการให้ผู้โดยสาร เนื่องจากผู้โดยสารส่วนมากเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานลูกเรืออะไรที่เราต้องบินด้วยก็เป็นคนญี่ปุ่นค่ะ การที่เราได้ภาษาญี่ปุ่นนั้น ก็จะทำให้เราได้ทำงานได้ง่ายมากขึ้นค่ะ คำแรกก็คือโกโตโจอาริกาโตโกไซมัสเป็นคำทักทายผู้โดยสารแปลว่า welcome on board หรือว่ายินดีต้อนรับค่ะ เป็นสิ่งแรกที่จะพูดกับผู้โดยสารตั้งแต่ผู้โดยสารเหยียบเครื่องบินเข้ามาค่ะ อย่างที่สองก็คือจุดๆๆกะอิกากาเดสกะแปลว่ารับจุดๆๆไหมคะ ตัวอย่างเช่นโอโนมิโมโนะวะอิกากาเดสกะแปลว่าต้องการรับเครื่องดื่มไหมคะ สำหรับคนที่สนใจเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาที่น่าสนใจภาษาหนึ่งเป็นภาษาที่น่ารัก แล้วเหมาะกับคนที่สนใจเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น วัฒนธรรม ภาษาและคนญี่ปุ่น เกิดว่าถ้าอยากมีเพื่อนคนญี่ปุ่นนั้น ถ้าเราพูดภาษาญี่ปุ่นได้เราก็จะได้เปรียบค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ชอบดูการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ การที่เราได้ดูการ์ตูนเป็นภาษาญี่ปุ่นเราก็จะได้อรรถรสมากขึ้นค่ะสำหรับคนที่ศึกษาภาษาญี่ปุ่นอยู่นั้น หากได้เจอจุดไหนที่ยากๆหรือไม่เข้าใจนะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ก็พยายามเข้านะคะ ไม่มีอะไรที่เกินความพยายามค่ะ สู้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ 皆さんこんにちはก็ซากุระนะคะ เป็น MC Pretty ภาษาญี่ปุ่นค่ะ จนถึงปัจจุบันก็ทำมา 6 ปีแล้วนะคะ ทำไมถึงเรียนภาษาญี่ปุ่นก็เหตุผลง่ายๆสั้นๆเลยคืออยากรวยค่ะ <laughs> สำหรับตัวซากุระเองนะรู้สึกว่าสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่บุนโปหรือว่าคันจินะคะแต่ว่าเป็นตัวเลขนั่นเองก็คือภาษาไทยเนี่ยเรามีหน่วยนับตัวเลขหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีถึงแค่ thousand ถึง 1,000 แต่พอเป็นภาษาญี่ปุ่นปุ๊บมันจะมีถึง 10,000 ใช่ไหมแล้วก็จะเป็น10หมื่นร้อยหมื่นเพราะฉะนั้นเวลาเราแปลเป็นภาษาไทยอังกฤษญี่ปุ่นทำพวกแบบตัวเลขหลักร้อยล้านพันล้านเนี่ยมันจะโอ้โหมึนตึบตีกันอยู่ในหัวมากๆเลยแล้วก็เป็นปัญหามาจนถึงปัจจุบันมากๆว่าเมื่อไหร่เวลามีแปลตัวเลขก็คือจะต้องจดก่อนแล้วก็ตั้งสติก่อนแปลทุกครั้งเลยค่ะ หน้าที่ก็คือจะเป็น MC on stage ก็คืออยู่บนเวทีแล้วก็ entertain ทั้งคนไทยแล้วก็ผู้ชมที่เป็นคนญี่ปุ่นด้วยนั่นเอง แต่ก็อย่างที่ทราบกันว่า MC เนี่ยหน้าที่พอเราอยู่บนเวทีเสร็จปุ๊บลงมาเวลาเบรกอยู่ข้างล่างก็คือไม่มีอะไรทำแล้วว่างก็ เราก็จะไปถามคนญี่ปุ่นนะคะว่ามีอะไรให้ช่วยไหมอย่างนี้ค่ะเพื่อที่ว่าหนึ่งนะคะเป็นผลประโยชน์ที่ดีกับตัวเราเองเลยก็คือเราจะได้สร้างเสริมประสบการณ์ให้กับตัวเองด้วยในการทำงานด้านอื่นๆที่นอกเหนือจาก MC นะคะแล้วก็ข้อที่2เลยนั่นก็คือ เพื่อที่ให้กับทาง Organize เนี่ยเขาประทับใจในตัวเราที่เรานอบน้อมแล้วก็มีน้ำใจช่วยเหลืองานด้านอื่นๆนอกเหนือจากหน้าที่ตัวเองเขาประทับใจนะคะในอนาคตเนี่ยเขาก็จะกลับมาจ้างหรือว่าใช้บริการเราอีกนั่นเองค่ะ น่าจะเป็นคำว่า อย่าใบ <laughs> นะคะก็อย่าใบมันมีหลายความหมายมากๆเลยแต่ว่าที่ตัวซากุระเองใช้บ่อยๆนะคะก็น่าจะเวลาเห็นผู้ชายหล่อๆเนาะแล้วก็จะแบบสะกิดเพื่อนให้แกให้แกอุ้ยหล่อจังเลยอย่าใบอย่าใบอย่างงี้นั่นเอง ก็ให้ทุกคนสู้ๆนะคะจริงๆภาษาญี่ปุ่นก็ยากอย่างที่ทุกคนคิดนั่นแหละแต่ว่า ถ้าเราสามารถเรียนแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เนี่ยผลตอบแทนหรือว่าความภาคภูมิใจเนี่ยมันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เราเหนื่อยมาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่กำลังท้ออยู่นะคะก็อย่าเพิ่งถอดใจสู้ๆนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะบ๊ายบาย
皆さんこんにちはสวัสดีนะคะ ดิฉันนะคะ นางสาวอรดีพันธเสนค่ะ ก็ชื่อเล่นชื่อแนนนะคะ ตัวเองเนี่ยเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็ทำอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะคะ เป็นล่ามโรงงานนะคะทำสายงานในโรงงานเนาะ ทำหน้าที่ คือเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นประสานงานให้กับนายญี่ปุ่นในหนึ่งวันเนี่ย ก็มีแปลประชุมนะคะ แปลธรรมดาจุกจิกทั่วไปก็แปลทุกอย่างค่ะ ใช้หมดเลย ใช้ทั้งวันเลย นิดหน่อยก็ แปลจากไทยเป็นญี่ปุ่น แปลจากญี่ปุ่นเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำว่าชิสุเรชิมัสก็คือเราคนญี่ปุ่นนะคะเขาจะมีมารยาทมากๆ เวลาเราจะเสียมารยาทอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้คำนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอเข้าห้องหรืออะไรอย่างนี้ เวลาทางผู้บริหารหรือแขกคุยกับ นายอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ควรที่จะแบบชิสุเรชิมัสหรือวางของก็ชิสุเรหรือก่อนเข้าก็เคาะประตูชิสุเรมันใช้ได้หมดเลยอะค่ะ ก่อนวางโทรศัพท์เองก็เหมือนกัน เวลาเราคุยกับทางนายเสร็จแล้วเนาะ เราก็ต้องชิสุเรชิมัสแล้วก็ให้ทางนายตัดสายเราก่อน แล้วเราค่อยวางสายนายเนาะ ถ้าเราตั้งใจเราชอบเราอยู่กับมันเยอะๆ อยู่กับตัวหนังสือหรือฟังหรือจะทำอะไรก็ได้ที่เรามีความชอบเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ เอาเรื่องที่เราชอบก่อน อย่างเช่นเราชอบเครื่องสำอาง เราชอบเสื้อผ้าเราก็อยู่วนเวียนอยู่กับเขาหรืออะไรเงี้ยที่เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับทางด้านนี้ หรือเราชอบดูหนังอนิเมะเราอยากฟังเข้าใจรู้เรื่องเราก็อาจจะดูหนังดูอนิเมะไปด้วย แล้วก็อ่านก็ได้ค่ะ ถ้าหลังๆเราเริ่มจำสำเนียงหรืออะไรได้เราก็จะชินไปเอง ยังไงขอให้สู้ๆนะคะ皆さん頑張ってください。じゃあね。
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ก็ วันนี้นะครับผมมาเป็นแขกรับเชิญในช่อง Sensei Gokko นะครับ ก็แนะนำตัวนิดนึงเนาะผมชื่อปุญญพัฒน์ราชตาสาคร ก็ชื่อเล่นชื่อว่าต้องนะครับ ก็ตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ พอเรียนจบแล้วมาทำงานที่เป็นสายภาษาญี่ปุ่น ตอนแรกผมทำงานเป็นงานล่ามก่อน ก็มาทำงานเป็นครู ผมได้ไปเป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่นที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ได้เล่นเกมที่เป็นภาษาญี่ปุ่น ในตอนนั้นอะเรายังอ่านไม่ออก แต่ว่าเฮ้ยเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากอ่านออกอะ ตอนนั้นผมเริ่มต้นแบบโอ้ยถึงขนาดว่าไปซื้อ พจนานุกรมเลยนะแบบมาเปิด แล้วก็เปิดไม่เป็นด้วยนะ เพราะว่าคำศัพท์ คือเราไม่รู้มันเรียงตัวอักษรยังไงไงเราก็เปิดไม่ได้ก็ สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ พอเราเข้าม.ปลายเราก็เกิดความรู้สึกว่าเราอยากเอาภาษาญี่ปุ่นเนี่ยไปประกอบอาชีพ แล้วก็ไปเรียนต่อในคณะอักษรศาสตร์เอกภาษาญี่ปุ่นโอ้ยก็แบบจริงจังจัดเต็มเลย ตอนที่ผมเริ่มสอนครั้งแรกเนี่ยก็มีนักเรียนหลายๆคนเขาก็เรียกว่าส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดดีกว่า ไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นมาก่อน ทีนี้พอผมไปสอนนักเรียนน่ะจากบางคนที่เขาไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเลยใช่ป่ะแล้วพอเขาได้เริ่มเรียนเขาก็แบบรักขึ้นมาใช่ป่ะแบบบางคนก็แบบเรียนยาวถึงปัจจุบันเลยก็มี เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันก็ดีนะเหมือนมันแบบเราได้มีส่วนร่วมได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยจุดประกายบางอย่างในตัวเขา ถามว่าเป็นครูมีเรื่องลำบากไหมมีแน่นอนคือทุกอาชีพมันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีอยู่แล้วล่ะ คือเรื่องดีอะผมบอกไปแล้วนี้มาเรื่องไม่ดีบ้างก็คือแบบถ้าหากเป็นครูมันก็ไม่ดีอย่างเงี้ยคงแบบบางทีมันก็เหนื่อยอะเพราะว่าเด็กนักเรียนที่แบบมันดื้อๆไม่ฟังเรามันก็มีอะครับบวกกับตอนนั้นผมเป็นครูครั้งแรกก็แบบ จะ ผ่านมาไปยังไงอ่ะอย่างเงี้ยเราก็แบบเหมือนแบบต้องเรียนรู้แล้วก็เหมือนเราสอนนักเรียนนักเรียนก็เรียนรู้จากเราใช่ปะเราก็มีสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากนักเรียนเช่นกัน ผมมองว่าอาชีพครูมันเป็นอาชีพที่ไม่ใช่แค่นักเรียนเรียนจากเรานะเรากลับได้เรียนรู้จากนักเรียนด้วยหลายๆอย่างนะผมเป็นครูอยู่ปีครึ่งได้เรียนรู้จากนักเรียนเยอะมากหลายๆอย่าง ก็ถ้าเกิดผู้ชมคนไหนที่เป็นครูที่เป็นครูอยู่แล้วหรือว่าตั้งใจอยากจะเป็นครูก็มันอาจจะลำบากหน่อยแรกๆแต่ว่าพอเราเริ่มมีประสบการณ์เราเริ่มรับมือกับนักเรียนเป็นชีวิตมันจะง่ายขึ้นครับสู้ๆนะครับ ถ้าเกิดผู้ชมเคยเรียนภาษาญี่ปุ่นผ่านประมาณ N4 แล้วน่าจะรู้จักเคโกะใช่ไหมเคโกะนะครับก็คือภาษาสุภาพคือเวลาผมโทรไปสั่งเนี้ยบางทีเขาก็เลยรัวเคโกะเลยรัวภาษาสุภาพใส่เลย แล้วแบบขนาดเราแบบรู้ภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วแบบบางทีฟังไม่ทันเลยอ่ะก็เลยผมก็ต้องใช้ประโยคนี้เคโกะโอสุคาวาไนเดะคุดาไซ ก็คือแปลเป็นภาษาไทยก็คือกรุณาอย่าใช้เคโกะอะไรอย่างเงี้ย ภาษาครับมันคือการใช้งานคือเรารู้สึกว่าเราเรียนแล้วเรานำไปใช้ได้อะคือถ้าเราเรียนไปแล้วใช่ไหมครับแล้วแบบพอเราไปดูการ์ตูนที่เราชอบไปดูหนังไปเล่นเกมที่เราชอบอย่างเงี้ยแล้วแบบเราเฮ้ยอันนี้เรา เรียนมาว่ะเราได้ยินมาว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นที่เราเพิ่งเรียนไปเลยอะแล้วเราสามารถฟังออกได้หรือว่าเราไปเที่ยวแล้วเราสามารถพูดได้มันให้เกิดความรู้สึกว่ามันภูมิใจขึ้นมาพอเราภูมิใจเสร็จ เราก็อยากจะเรียนต่ออันนี้ผมว่าเป็นจุดที่สำคัญนะภาษาคือการใช้งานจริงๆคือแบบอยากให้ผู้ชมเรียนไปแล้วคือไม่ใช่เรียนแล้วก็กลับไปนอนคือแบบอยากให้แบบไปเรียนแล้วก็ อยากให้เรียนแล้วก็ได้เอาไปใช้ด้วยใช้ในสิ่งที่ตัวเองรักยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องนี้ทีนี้เดี๋ยวผมอ่ะตอนนี้ผมขอฝากนิดนึงนะครับพอดีว่าตอนนี้ผมทำช่อง YouTube อยู่เช่นกันเป็นช่อง YouTube สอนภาษาญี่ปุ่นผ่านวิดีโอเกมชื่อช่องว่า InsTalk สำหรับวันนี้ ไว้เท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคมาถึงอาชีพสุดท้ายแล้วก็คือนักแปลการ์ตูนนะคะ คือเราเชื่อว่าคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นอะไม่มากก็น้อยอะต้องสนใจ ต้องมีเหมือนมีแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนแล้วก็อยากจะทำงานในด้านที่มันเกี่ยวข้องกับการ์ตูนแต่ต้องขอโทษด้วยจริงๆที่เราอะไม่สามารถหาใครที่ทำงาน แปลการ์ตูนจริงจังได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาขอพูดในประสบการณ์ของเราที่เคยทำเป็นงานอดิเรกมานะคะแปลอยู่ที่เพจชื่อ Fizzing Translator ซึ่งไองานตัวแปลการ์ตูนเนี่ยเราก็ทำให้เพจเขาอยู่ประมาณ1ปีค่ะ เขาก็จะให้ไฟล์มาเป็นหน้าๆซึ่งหน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็เอาหน้าตัวเนี้ยไปลงตัวเลขก่อนว่า มันมีกี่ประโยคกี่ประโยคเนี่ยใส่เลข1 2 3 4 5 ลงไปนะคะ แล้วจากนั้นเราก็เอามาเข้าใน Microsoft Word หรือโปรแกรมอะไรก็ได้ที่เราถนัด เอามาลงใน Microsoft คือแบ่งหน้าออกเป็น สองคอลัมน์แบบนี้ คอลัมน์แรกเราใส่ภาพที่เราลงเลขเสร็จแล้ว ส่วนอีกคอลัมน์หนึ่งเราก็เขียนเลข 1 2 3 4 5 6 7 เรียงลงมาตามประโยคที่มีให้แปลในหน้านั้นๆ เสร็จแล้วทีนี้อย่างเบอร์ 2 เบอร์ 2 ตรงเนี้ยเขาเขียนว่าต้นฉบับเขียนว่าอาริกาโต ทาโนชิโกโตโตอะไรเอ่ยอุเรชิโคโตกะชิอาวาเซเดะใช่ไหมคะเราก็แปลเบอร์ 2อาริกาโตเราก็แปลขอบคุณนะ 3 ก็มีทั้งเรื่องสนุก 4 ทั้งเรื่องที่ทำให้ดีใจฉันมีความสุข อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไหนๆก็อยู่ในเรื่องของการแปลการ์ตูน เพราะฉะนั้นศัพท์ที่อยากจะสอนเอาเป็นศัพท์ชื่อเรียกประเภทของหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นละกันค่ะ ประเภทที่ 1 คือโชโจมังกะ โชโจมังกะ มังงะรู้อยู่แล้วแปลว่าหนังสือการ์ตูน ส่วนโชโจเนี่ยหมายถึงเด็กผู้หญิง ซึ่งโชโจมังกะจะใช้เรียกแนวการ์ตูนที่เกี่ยวกับการ์ตูนสาวน้อย การ์ตูนสำหรับเด็กผู้หญิงที่เน้นเรื่องราวความรักเป็นหลักค่ะ แล้วก็จะมีโชเนน เคยได้ยินนิตยสารชื่อโชเนนจัมป์ไหม เป็นนิตยสารดังของญี่ปุ่นดังมากๆ เพราะว่ามันเป็นนิตยสารที่ลงทั้งวันพีซ นารูโตะ บลีช อะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งไอโชเนนเนี่ยหมายถึงการ์ตูนสำหรับเด็กผู้ชายค่ะ ต่อมาก็จะเป็นโจเซมังกะ โจเซมังกะ ก็คือการ์ตูนสำหรับผู้หญิงที่ มีเนื้อหาโตขึ้นมาหน่อย คือตัวละครเนี่ยไม่ใช่นักเรียนละ จะอยู่ในวัยทำงานซะมากกว่า แล้วก็จะมีเรื่องต่างๆที่ค่อนข้างจะ 18 บวก แบบนี้ค่ะ เรียกว่าโจเซมังกะ ส่วนฝั่งของผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ ของผู้ชายจะเรียกว่า เซเนน <laughs> เซเนนมังกะค่ะ สุดท้ายแล้วแถมให้อีกแนวหนึ่งเขาเรียกกันว่าเอจิ เป็นแนวแบบทะลึ่ง <laughs> แบบนั้นนะคะ <laughs> คืออีโจเซกับเซเนนเนี่ย มันก็ 18 บวกแล้วนะ แต่ว่าถ้าแบบมันเป็น 18 บวกที่มีเนื้อหา มีพล็อตต่างๆ มีความเข้มข้นในด้านอื่นๆ ในความเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าไอเอจิเนี่ยคือมันคือทะลึ่งเลยค่ะ ก็ฝากถึงน้องๆที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่น ติดตามเพจ Sensei Gokko ด้วยนะคะ รวมถึงช่องของ Sensei Gokko ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จ้าเน